ชนิดพลาสติกแล้วก็รหัสที่นำมารีไซเคิล ก็คือไอ้รหัสที่นำมารีไซเคิลเนี่ยที่เห็นโดยทั่วไปเลย มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มีลูกศร แล้วก็จะมีเลขอยู่ตรงกลางเนาะ ตรงข้างข้างใต้เนี่ย ข้างใต้เออสามเหลี่ยมเนี่ยเขาก็จะระบุเป็นพลาสติกไว้ว่ามันเป็นพลาสติกประเภทอะไร อืมแล้วก็ระบุหมายเลขที่ใช้ในการรีไซเคิล อย่างเช่นเบอร์หนึ่งเนี้ยเป็น พี อี ที เป็นเพชรเบอร์สองเป็น เอช ดี พี อี เนาะมันจะมีเจ็ดเลขที่เอามารีไซเคิล แล้วก็อันเนี้ยมันก็มันจะมีพลาสติกอีกที่มันก็จะย่อยมาจากเออในหมายเลขอันนี้เนาะเดี๋ยวไปดูต่อไปเอามาดูที่เบอร์หนึ่งเลย อืมเบอร์หนึ่ง อันนี้เนาะเบอร์หนึ่งเนี่ย ตัวย่อมันก็คือเป็น เพท พี อี ที อี อันเนี้ย หรือว่าเพทเนี่ยคือมันย่อมาจาก โพลีเอทิลีนทาเรฟทาเลตตามนี้เนาะก็คือเป็น โพลีเอทิลีนทาเรฟทาเลตคุณสมบัติของมันเนี่ยคือมีความใส แข็งทนแรงกระแทกได้ดี แล้วก็ไม่เปราะแตกหักง่าย แล้วก็กันแก๊สได้ด้วยยกตัวอย่างเช่นก็คือจะเป็นพวกขวดน้ำขวดน้ำใสๆที่เราเห็นทั่วไปอะที่เรา เออขวดน้ำดื่มพวกเนี้ยเนาะก็ถ้าเกิดดูข้างใต้อะ ลองดูในขวดน้ำข้างใต้เนี่ยมันจะมี มีรหัสไว้ก็คือเป็น พี อี ที อี ก็คือเป็นเพชรหรือว่าจะเป็นขวดน้ำมันก็ได้เนาะมีตัวอย่างอื่นอีกอย่างเช่นเส้นใยเอ็นแหอวนเชือกได้ แล้วก็จะมีพวกขวดน้ำอัดลมแล้วก็ขวดน้ำมันพืชฟิล์มอะไรพวกนี้เลยใช่ไหมอันนี้ก็คือจะเป็นสูตรโพลิเมอร์ของมันคือสูตรของโพลีเอทิลีนทาเรฟทาเลตอันนี้มันเป็นปฏิกิริยาแบบควบแน่นคือมันควบแน่นระหว่างเอทิลีนกับเทเรฟทาเลตเนาะเราจะเห็นไว้ว่าชื่อมันมีมันจะแยกกันอะสองชื่อเป็นสารก็คือเอทิลีนกับอีกตัวหนึ่งคือเป็นเทเรฟทาเลต เนาะก็เลยได้ออกมาคือเป็นเพชร โอเคไหม ลองดูอะถ้าขวดน้ำดื่มอะมันก็มีเหมือนกัน เห็นอยู่ทั่วไป เห็นปะอ่ะเบอร์หนึ่งเนาะ ต่อไปเบอร์สอง โอเคไหมตามทันเปล่าเนี่ย เดี๋ยวมีให้ทำงานด้วยนะโอเคไหม ใครเห็นการบ้านยัง <laughs> การบ้านก็เออเดี๋ยวให้ทำเป็นไอเนี้ยแหละก็คือ เออพลาสติกที่มันนำมารีไซเคิลนะทั้งเจ็ดแบบบอกคุณสมบัติแล้วก็ยกตัวอย่างมาอะไรเดี๋ยวไปดูคำสั่งอีกที ใช่ปะอ่ะต่อมาเบอร์สองเบอร์สองก็คือเหมือนเดิมเลยมันจะเป็นรหัสบอกมาเบอร์สองแล้วก็ตัวย่อของมันคือ เอช ดี พี อี ก็คือย่อมาจาก High Density Polyethylene ก็คือเป็น Polyethylene ที่ความหนาแน่นสูงก็คือพวกเนี้ยจะให้เอ่อความร้อนที่มากถ้าเกิดว่านำมารีไซเคิล เพราะไอ้พวกเนี้ยมันแข็งคุณสมบัติของมันคือเออมีความหนาแน่นสูงเหนียวแล้วก็แตกหักได้ยากเนาะค่อนข้างแข็งแล้วก็มันสามารถยืดได้มากแล้วก็สามารถขึ้นรูปทรงได้ง่ายยกตัวอย่างเช่นก็คือพวกขวดเอ่อยาสระผมขวดนมที่มันมีความแข็งๆอ่ะ เนาะอันนี้ก็ได้เลย พวกเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ยก็จัดอยู่เป็นเออเป็นโพลีเอทิลีนเทเรฟทาเลตแต่ว่าถ้าเป็นพวกเสื้อผ้าเนี่ย ถ้าเป็นชนิดพลาสติกของมันอ่ะ มันก็จะเป็นเอ่อไนลอนใช่ไหมไนลอนหกหกแต่ว่ามันจัดอยู่กลุ่มที่รีไซเคิลได้ก็คือจะเป็น เอช ดี พี อี พวกนี้หรือว่าฉนวนกันความร้อนก็ได้ เนาะ เห็นปะ อ่ะต่อมาเบอร์สามเบอร์สามก็คือตัวย่อมันคือ พี วี ซี อันเนี้ยเคยเห็นอยู่แล้วใช่ไหม พี วี ซี ก็พวกท่อใช่ปะมันย่อมาจากก็คือเป็นโพลีไวนิลคลอไรด์เนาะตามตัวเลย พี วี ซี เห็นไหม อันเนี้ยจะเป็นสูตรของมัน เนาะไอสูตรเป็นโมโนเมอร์แล้วอันนี้ทางขวาเนี่ยจะเป็นสูตรที่เป็นโพลิเมอร์ก็คือพันธะเอ่อคู่แตกออกเห็นไหมพันธะคู่แตกออกมันเป็นโพลีปฏิกิริยาโพลิเมอไรเซชันแบบอะไร แบบเติมหรือแบบควบแน่น จำได้ไหม ที่เรียนเมื่อเมื่อวานอังคาร แต่ว่าปฏิอะ
ควบแน่นเหรอ
ฮะ
ควบแน่นเหรอ
ควบแน่นใช่หรอใช่เปล่าใช่เปล่า
ไม่รู้ ตอบม้วนจำไม่ได้
แบบเติม
แหม จำไม่ได้แล้วผ่านมาวันเดียวเองแบบไหนแบบเติมถูกไหม เติมคือ add เข้าไปอ่ะก็คืออันเนี้ย โพลีไวนิลคลอไรด์เนี่ยเห็นป่ะมันเป็นเหมือนกันเลยโครงสร้างแบบเดียวกัน เนาะมันก็เกิดมาจากคือไวนิลคลอไรด์เพราะมันคือเติมแค่เป็นไวนิลคลอไรด์เข้าไปเลยมีหลายๆตัวหลายๆตัวเลยได้เป็นโพลีแต่ถ้าเป็นแบบควบแน่นเนี่ยคือจะมีโมโนเมอร์คือสองชนิดมันมาควบแน่นกัน โอเคไหมอันนี้คือเป็นชนิดเดียวเลยเห็นไหมมันก็ได้สูตรโครงสร้างเนี่ยเหมือนเดิมเลยค่ะคล้ายแบบเดิมแต่ว่าพันธะคู่มันแตกออกแล้วอันนี้คือวงเล็บ N เพราะว่ามันคือหลายๆไงหลายๆโมโนเมอร์ อืมก็เลยเป็นโพลิเมอร์ ก็เป็นโพลีไวนิลคลอไรด์เห็นไหมปฏิกิริยาโพลิเมอไรเซเอ้ยโพลิเมอไรเซชันนะแบบเติมเนาะ อันเนี้ย ก็คือเป็นโมโนเมอร์แค่หนึ่งชนิดแค่นั้น เอามาดูสมบัติของมันก็คือมันจะมีมันจะมีความแข็งแรงเนาะแล้วก็คงทนต่อแรงกระแทกลักษณะของมันคือจะขุ่นแล้วก็คงรูปได้เมื่อได้รับความร้อนพวกนี้เลยยกอย่างเช่นก็คือเป็นท่อ พี วี ซี เอ่อสายยางแบบใสเนาะแล้วก็มีแผ่นแผ่นยางปูพื้นพวกนี้เลยหนังเทียมก็ได้ฉนวนหุ้มสายไฟฟ้าก็ได้อ่ะต่อมา เบอร์สี่เบอร์สี่อันนี้ก็คือเป็นโพลีเอทิลีนความหนาแน่นต่ำหรือว่า แอล ดี พี อี เนอะก็คือ low density polyethylene เห็นไหมเมื่อกี้เบอร์สองมันเป็น เอช ดี พี อี ใช่ไหมอันนี้เป็น แอล ดี พี อี ก็คืออันนี้ให้ความร้อนต่ำเนาะก็คือถูกจะหลอมเหลวได้ง่ายกว่าแบบ เอช ดี พี อี คุณสมบัติของมันก็คือความหนาแน่นเนี่ยมันต่ำมันเหนียวแล้วก็นิ่มมันจะยืดได้ดียืดได้มากเลยเพราะว่ามันคือให้ความร้อนนิดเดียวเข้าไปแล้วถูกไหมแล้วก็มันจะใสแต่ว่ามันไม่ทนความร้อน เนาะก็ยกอย่างเช่นก็คือเป็นพวกถุงถุงแบบว่าถุงใส่อาหารเป็นถุงเย็น เห็นปะหรือว่าจะเป็นฟิล์มก็คือถุงไอ้ที่แรปแรปอาหารเนี่ยแหละแล้วก็มีถุงขยะอืมอันนี้เป็นเบอร์สี่เนาะ ป่ะ อ่ะไปไปแล้วเนาะ อันนี้ไม่มีโครงสร้างเนาะ ยกตัวอย่างอ่ะต่อมาอันนี้ โพลีโพรพิลีน อันนี้เกิดมาจากโมโนเมอร์แค่ชนิดเดียวกันเลย ชนิดเดียวเกิดมาจากคือโมโนเมอร์เนี่ยคือโพรพิลีน เห็นปะในโครงสร้างอันนี้ โพรพิลีน พันธะคู่แตกออก เนาะจับกันหลายๆโมโนเมอร์ได้เป็นเอ่อโพลิเมอร์คือเป็นโพลีโพรพิลีน เห็นไหม อันนี้เป็นปฏิกิริยาโพลิเมอไรเซชันแบบเติมเหมือนกันเลย เพราะว่าเกิดจากการจับกันแค่โมโนเมอร์แค่หนึ่งชนิดเท่านั้น แต่ว่าหลายๆโมโนเมอร์ เห็นปะคุณสมบัติของโพลีโพรพิลีนเนี่ยคือมันจะมีความใส ทนต่อความร้อนเหนียวคงรูป แล้วก็ทนต่อแรงกระแทกด้วย แข็งไม่แตกร้าวอายยกตัวอย่างเช่นก็คือกล่องใส่อาหารที่สามารถเวฟได้ หรือว่าจะเป็นพวกพลาสติกที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็มีพวกเอ่อขวดบรรจุสารเคมีอะไรพวกนี้ เห็นไหม อันนี้จะเป็นพวกถุงทนความร้อน ก็คือเป็นพวกถุงแกงอะถุงแกงมันจะมีมันจะมีถุงแกงแบบร้อนใช่ไหมกับถุงไอ้แบบเออที่แบบเย็นใช่ไหมไอ้แค่ถุงแบบเย็นอะจะเป็นแบบเออ แอล ดี พี อี แต่ถ้าถุงแบบร้อนเนี่ยจะเป็นแบบ พี พี เห็นปะ อืมแล้วเนาะเนี่ยโครงสร้างของมันประมาณนี้ มาอีกเบอร์หนึ่งอันนี้เบอร์หกแล้วเนาะเบอร์หกก็คือเป็น พี เอส พี เอส ก็คือย่อมาจากคือโพลีสไตรีน อืม อันนี้ก็คือเป็น โพลิเมอร์แบบเติมเหมือนกัน polymerization แบบเติมก็คือโมโนเมอร์เนี่ยคือสไตรีนเลยแค่ตัวเดียวสะเออโมโนเมอร์ชนิดเดียวกันปฏิกิริยาคือเกิดแบบ เอ่อแบบเติมใช่ไหมอันเนี้ยมันมีพันธะคู่อยู่ นะเนี่ยพันธะคู่ตรงเนี้ยเห็นปะ นี่แล้วพันธะคู่เนี้ยมันแตกออกเพื่อที่มันจับ โพลิเมอร์เนาะเห็นปะเพราะฉะนั้นพันธะคู่ตรงเนี้ยแตกออกแหละเนี่ยแตกแขนออก เนาะเนี่ยมันได้เป็นเหมือนเดิมเลยแต่ว่ามันคือเป็น โครงสร้างที่ใหญ่ขึ้น อ่ะคุณสมบัติของ พี เอส เนาะโพลีสไตรีนเนี่ยคือมีความใสแข็งแต่เปราะแตกหักได้ง่ายแล้วก็ไม่ทนต่อสารอินทรีย์ไม่นำไฟฟ้าด้วยอายกตัวอย่างเช่นเป็นโฟมใส่อาหารเนาะช้อนพลาสติกหมวกที่กันความร้อนอุปกรณ์กีฬาหมวกนิรภัยพวกนี้ถังขยะนี่ก็เหมือนกันเป็นพวก พี เอส โพลีสไตรีน เห็นปะ อ่ะไปต่อมาเบอร์เจ็ดเบอร์สุดท้ายเลยไอ้พวกเนี้ยจะเป็นคือเป็นประเภทอื่นๆแล้วก็คือไม่จัดอยู่ทั้งหกประเภทเนาะแยกออกมาไอ้พวกเนี้ยสามารถเอ่อคุณสมบัติสมบัติของมันก็คือสามารถนำกลับมาหลอมได้ใหม่เหมือนกัน ก็ยกตัวอย่างเช่นคือจะเป็นถังน้ำถังน้ำขนาดใหญ่นะถังแกลลอนน้ำมันอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้เลยจัดอยู่ประเภทอื่นๆเห็นไหม จบแล้วเนาะ อ่ะต่อมาอีกอันหนึ่งพลาสติก อ่ะ อันนี้มันก็เป็น ชนิดพลาสติกเหมือนกัน ก็คือโพลีเอทิลีนถูกไหม พี อี อันนี้มันก็จัดอยู่ในประเภทที่รีไซเคิลได้เหมือนกัน คือประเภทไหน จำได้ไหม มันจะมีอยู่เอทิลีนใช่ไหม อืม อันนี้โพลีเอทิลีนเหมือนกันเป็นพลาสติก มันก็คุณสมบัติของมันเนี่ยคือเหนียวใสแล้วก็แข็งทนต่อสารเคมีกรดเบส แล้วก็น้ำผ่านไม่ได้ อากาศผ่านได้เล็กน้อยไม่ทนความร้อนอายุอย่างเช่นถุงใส่ของเย็นเหมือนกันเมื่อกี้ ถูกไหมที่ไอเบอร์อะไรนะ จำได้ปะ เบอร์สี่ปะ หรือเบอร์ห้า อ่ะถุงถุงเย็นใช่ไหมถุงขยะได้เลย อันนี้เป็นโพลีเอทิลีน สูตรของมันก็คือเป็นสูตรเอทิลีน อันนี้ polymerization แบบเติมเหมือนกันเลย เพราะว่ามีพันธะคู่อยู่เห็นปะพอจะมาจับหลายๆโมโนเมอร์อ่ะแป๊บนึงนะ พึ่ง อ่ะพอมาจับหลายๆโมโนเมอร์ก็คือพันธะคู่เนี่ยมันแตกออก แตกออกเพื่อไปจับกับอีกโมโนเมอร์เนาะตัวเนี้ยก็เหลือพันธะเดียวเห็นปะอันนี้ก็มีแขน ออกมาเพื่อจะจับได้อีก อันนี้ก็คือเป็นจำนวน n เพราะว่ามีหลายๆ เนาะให้รู้ว่าเป็นโพลิเมอร์ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นโพลีเอทิลีน พี อี กลับมาอีก อันนี้พลาสติกต่อมาเนาะ ก็คือเป็นโพลีเอไมด์ หรือว่าไนลอนหกหกนี่แหละก็คือเสื้อผ้า ไอ้พลาสติกประเภทเนี้ยคือเขาใช้ผลิตเสื้อผ้า คุณสมบัติก็คือมันจะเหนียวแล้วก็ผิวเรียบยืดหยุ่น อืมยกตัวอย่างเช่น เชือกเส้นด้ายเส้นใยเครื่องนุ่งห่ม โอเคเลย ถ้าแบบเนี้ยถ้าไอ้พลาสติกชนิดเนี้ยเอาเป็นรีไซเคิลเบอร์มันก็คือจะเป็นเบอร์สองถูกไหม ก็เป็น เอช ดี พี อี ก็คือให้ความร้อนสูง ก็คือพวกที่มีความหนาแน่นสูง เห็นปะอันนี้มันย่อยออกมาเนาะ ให้รู้พลาสติก อ่ะต่อมาอันนี้ ไม่อีก โพลี เตตราฟลูออโรเอทิลีน หรือว่าเทฟลอน ไหมอันนี้จะเป็นแบบควบแน่นแหละ เพราะว่าเหมือนชื่อมันมีสองชื่อถูกไหม มันมาควบแน่นกันระหว่างฟลูออโรเอทิลีน เนาะเตตราฟลูออโรกับเอทิลีน อันนี้คือเทฟลอนหรือว่า พี ที เอฟ อี ก็เป็นพวกกระทะเทฟลอนเนี่ยแหละ ที่เราใช้อยู่ทั่วไปตามบ้าน คุณสมบัติของมันก็คือมันจะเหนียวทนสารเคมีแล้วก็ทนความร้อน ผิวลื่นไม่ยึดติดอาหาร แล้วก็ทนแรงกระแทกอายุอย่างเช่นกระทะ นี่เลย เคลือบแล้วก็มี เอ่อใช้เคลือบสายเคเบิลเคลือบสายไฟ อันนี้ประเกนแล้วก็มีแหวนลูกสูบลูกปืนในเครื่องยนต์ เนาะเออคุณ พลาสติกที่นำมาผลิตได้ อันนี้คือการบ้านที่บอกไป ก็คือให้ทำ mind map เอ่อรหัสชนิดพลาสติกที่นำมารีไซเคิลทั้งเจ็ดแบบ น้องก็คือบอกบอกสมบัติมันมาทั้งเจ็ดแบบ แต่ละแบบว่ามีคุณสมบัติของมันอะเป็นอะไรบ้าง เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ยกตัวอย่างมา เมื่อกี้อย่างเช่นเบอร์หนึ่งใช่ไหมคือเพชรก็มีขวดน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็วาดรูปมาสักนิดนึง โอเคไหม
วาดรูปเหรอครู
อันเนี้ย เออวาดรูปถนัดอยู่แล้วแหละอันนี้ไม่ต้องใส่รอยปอนด์ก็ได้ใส่ เอ สี่ ธรรมดาก็ได้เนาะจะได้ไม่ต้องเปลืองเงินซื้อโอเคปะอันนี้ก็คือไม่ต้องใส่รอยปอนด์ อืมใส่เป็น เอ สี่ ธรรมดา โอเคปะ เกณฑ์การให้คะแนนตามนี้เลย <laughs> อันนี้อ่ะยกตัวอย่างเช่นอย่างเงี้ยแหละ เพชรขวดน้ำใช่ไหมแล้วก็ระบุสมบัติมาแล้วก็ยกตัวอย่างว่าเออเบอร์หนึ่งที่รีไซเคิลได้เนี่ยมีอะไรบ้าง
ไม่สงสัย
อะไรประมาณนี้ขวดน้ำขวดน้ำมันแล้วก็วาดรูปมาสักนิดนึง วาดรูปเบอร์มาด้วยนะจะได้รู้ว่ามันคือเป็นแบบไหน
ก็
เบอร์หนึ่งแล้วก็ย่อตรงท้ายเนี่ย โอเคปะ
ก็ก็คือมีเจ็ดเบอร์ทำทั้งเจ็ดเบอร์เหรอ
อืมใช่ถ้าเป็น mind map อะ
อ๋อ
ได้ไหม
น้ำนอนยังอ่ะ
น้ำนอน
ทำใน iPad ได้ไหม
นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
ครูหัวข้อตรงกลางอ่ะ
จะฟ้องเอาน้ำเล่นคุกกี้คิงดอมอยู่
เขียนว่าอะไร
ฮะ
หัวข้อตรงกลางเขียนว่าอะไร
หัวข้อ เดี๋ยวนะ
เมื่อคืนตอนตีสามยังเจอไม้ในคลับเฮาส์อยู่เลย
หัวข้อคืออันนี้รหัสชนิดพลาสติกที่นำมารีไซเคิลอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 ไฮไลท์ไฮไลท์
เจอ mind map ครูกระดุม mind map ครูปัดกูยังไม่ได้แตะสักแอะเลย
อ่ะอันนี้คือหัวข้อรหัสชนิดพลาสติกที่นำมารีไซเคิลก็คือมีเจ็ดแบบใช่ป่ะ
จริง
เอามาต่อมาต่ออันนี้ ซี อาร์ หนึ่ง ยู ซี อาร์ หนึ่ง ยู คืออะไรดูสิมี reduce reuse repair recycle upcycle reduce คืออะไร re แปลว่ากลับแล้วแหละ re แปลว่า back แปลว่า again อะ <laughs> reduce คือลด reduce คือลด use คือใช้ถูกไหม repair คือซ่อมแซม cycle คือนำกลับมาใช้ใหม่แล้วก็ upcycle อะ re แปลว่า back แปลว่า again เนาะโอเคปะอ่ะ reduce ก็คือลดลดการใช้ถูกไหมการใช้ก็คือใช้ถ้าเกิดว่าใช้ถุงพลาสติกก็เปลี่ยนไปใช้ถุงผ้าแทนถูกป่ะ reuse ก็คือใช้ซ้ำเนาะขวดน้ำมาใช้ซ้ำได้หนึ่งถึงสองครั้งโอเคป่ะ repair ก็คือซ่อมแซมอะไรที่ยังไม่พังเออยังไม่พังอ่ะก็เอามาซ่อมเสื้อผ้าก็มาซ่อมได้ส่วนรีไซเคิลก็คือนำมาแปรรูปเอากลับมาใช้ใหม่ก็คือหลอมคือรูปใหม่ส่วน upcycle อ่ะคือมันเป็นขยะที่เขาจะทิ้งแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงกับรีไซเคิลคือมันสามารถที่เอากลับมาแปรรูปหรือว่าเอามาทำให้มันสามารถเนี่ยเออนำกลับมาใช้ใหม่ได้โดยที่ยังไม่ต้องไปผ่านกระบวนการหลอมขึ้นมาใหม่นะคือ upcycle อ่ะต่อไปอันนี้ขยะ แยกขยะ มีสี่ถังถูกไหม แต่ละถังมีขยะอะไรบ้างลองดูซิสีเขียว
ใครสีเขียวขยะเปียก
อ่ะขยะเปียกใช่ไหมขยะทั่วไปเอ้ยขยะอินทรีย์ถูกปะ
ขยะมี มีก้างปลา
เคิล
อืมต่อไปสีฟ้า
มีก้างปลา
สีฟ้าเป็นคนทิ้ง
นะสีฟ้าคนทิ้ง ขยะอะขยะประเภทอะไร
ย่อยสลายได้อะ
ขยะทั่วไปอ่ะ
ขยะทั่วไปขยะทั่วไป
อืม
ย่อยสลายได้จะเป็นเป็นแบบสีเขียว
สีเหลือง
เนาะสีเขียวที่แบบเปียกย่อยสลายได้ทั่วไปพวกขยะอินทรีย์ แต่ว่าสีฟ้าเนี่ยจะเป็นทั่วไปเลยพวกกล่องโฟมพวกถุงอะไรพวกเนี้ย
งง
เห็นไหมแล้วก็สีเหลืองอะมีรูปอันเนี้ย
รีไซเคิล
เออรีไซเคิลได้ถูกไหมขวดน้ำกระดาษกล่องกระป๋องแล้วก็สีแดงอะมีรูป
ขยะอันตราย
หัวกะโหลกควาย ขยะอันตรายถูกไหมโอเค
อันตราย
ไป รู้แล้วแหละไปเพราะฉะนั้นจบจ้า เป็นไงไวเวอร์